มาพบกับใบงานในหน่วยสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตกันนะคะเด็กๆ เด็กที่มีอายุ สาม ปี ใบงานวันที่ สิบแปด ตุลาคม ให้นักเรียนระบายสีภาพให้สวยงามนะคะ ต่อไปใบงานวันที่ สิบเก้า ตุลาคมค่ะ ให้นักเรียนวงกลมล้อมรอบสิ่งมีชีวิต และระบายสีภาพให้สวยงามค่ะ มาดูภาพแรก ภาพบ้าน ภาพที่สอง ภาพยีราฟ ภาพที่สาม ภาพต้นไม้ ภาพที่สี่ ภาพฟุตบอล ภาพที่ห้า ภาพผึ้งค่ะ ดูนะคะ สิ่งไหนที่มีชีวิต เด็กๆวงกลมล้อมรอบได้เลยค่ะ ต่อไปใบงานของวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนะคะ ให้นักเรียนกากบาททับภาพสิ่งที่ไม่มีชีวิตค่ะ และอย่าลืมระบายสีให้สวยงามนะคะ มาดูกันเลยค่ะ มีเก้าอี้ แมว กระเป๋า เต่า รองเท้า ดอกไม้ ดินสอ และฟุตบอล สิ่งไหนไม่มีชีวิต ก็ให้กากบาททับภาพให้ถูกต้องเลยค่ะเด็กๆ ใบงานใบสุดท้ายของวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนะคะ ให้นักเรียนเขียนเลข หก อาราบิกค่ะ นับก่อนนะคะเด็กๆ ว่ามีภาพปลากี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก และเขียนตามเส้นประเลข หก ให้สวยงามค่ะ ค่อยๆทำนะคะ ให้ผู้ปกครองดูแลการทำใบงานของเด็กอยู่ใกล้ๆค่ะ
มาดูใบงานของห้องน้องกันนะคะ อายุต่ำกว่า สาม ปี วันที่ สิบแปด ตุลาคม ให้นักเรียนระบายสีภาพให้สวยงาม ค่อยๆทำนะคะเด็กๆ มาดูใบงานของ สิบเก้า ตุลาคม ให้นักเรียนวงกลมล้อมรอบ สิ่งที่มีชีวิตและระบายสีให้สวยงามค่ะ ภาพแรกนก ภาพที่สองรองเท้า ภาพที่สามต้นไม้ ภาพที่สี่ปลาค่ะ ให้นักเรียนวงกลมล้อมรอบสิ่งที่มีชีวิตเลยนะคะ มาดูใบงานของวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม ให้นักเรียนกากบาททับภาพสิ่งที่ไม่มีชีวิตและระบายสีให้สวยงามค่ะ ภาพแรกเก้าอี้ ภาพที่สองลูกบอล ภาพที่สามดินสอ ภาพที่สี่ช้างค่ะ กากบาทสิ่งที่ไม่มีชีวิตเลยนะคะ มาดูใบงานของวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม ให้นักเรียนเขียนเลขสี่อาราบิกค่ะ นับกันเลยนะคะเด็กๆ มีกระต่ายกี่ตัวคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ตัวใช่ไหมคะ แล้วก็เขียนเลขสี่อาราบิกเลยนะคะ แล้วก็ลากสีรูปกระต่ายให้สวยกันด้วยนะคะเด็กๆ ค่อยๆทำนะคะ